เอาไปเก็บที่เดิม
วันนี้ป้านุ้ยพาเด็กมาซื้อของเล่น เด็กอยากได้อะไรก็ไม่รู้ ตื่นเต้นมากเลย ให้ซื้อคนละ1ชิ้น
ตามมา
ไปตามมาตามมา ตามมาน้องตามมา ให้ดู
ตามมาเร็ว
ให้ซื้อคนละ1ชิ้น พี่
พอ
ไปดูน้องก่อนไหมว่าน้องจะซื้ออะไร
ใช่
เข้าไปดูน้องก่อน โอเคส่งให้น้องซื้อก่อ้น
ให น้องเลือกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูของโฟกได้ไหม
ได้เลย
<laughs> ไหน ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยเหรอน้องอ่ะ
เอ้ยเร็ว
อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ
จะเอาอะไรดีอ่ะเฮ้ยมีเป็ดกักจับด้วย
มีเป็ด มีเป็ด มีผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เอ้ยไม่คูด
มาดูน้องน้องน้องมาทางนี้แล้ว
กอด
ไหน น้องมองอะไรไว้ ปืน
ใช่
ปืน
ปืนไหน
นู่นไง
เอาก็อยู่บ้านก็มีตั้งเยอะแล้ว ปืนอันนี้เหรอ นี่เหรอ อันนี้เหรอ
ผิด น้องชอบเกาะน้องชอบจ้าพวกชอบอันที่มีเกาะ
ใช่ใช่
อันมีเกาะก็เคยซื้อให้แล้วอ่ะ
กดไม่เอา
จะเอาไหน จะเอาปืนอันนี้เหรอ เฮ้อเฮ้อ
เอาปืนนั่นไหน
โอ้ย
เอาฟอร์ดบอก
ก็ปืนเพิ่งไปซื้อมา เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนอันเถอะ ก็ปืนอยู่บ้านไง
ปืนจะตั้งนี้จะ
โอ้ ตอนนี้เลือกไม่ได้เลย
ปืนอยู่ตรงนี้เต็มเลย
เลือกไม่ได้เลย
อะไร
เลือกไม่ได้อะไร เลือกไม่ได้เลยทีเดียว
แค่นี้
เดี๋ยวฟอร์ดขอหาก่อนว่าปืนนั่นไหน
มีรถ ฝั่งนี้เป็นรถ รถถัง รถดับเพลิง
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ปืนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนอะไร
<laughs> มีกีตาร์ด้วยอ่ะ อ๋อ แต่ว่ากีตาร์ดีดไม่ได้อ่ะ <laughs> โถส้วม
อุ้ยถุงส้วม
ส้วม
ถุงส้วมเปิดขึ้นมา
<laughs> เราไปทำอะไร
ไม่รู้มันจะมีน้ำเด้งใส่เรา
<laughs>
ฟออยากเอาอันนี้
พวก
เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยมึง
เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์
เอ้ยผมชอบอันนี้
อันนี้เหรอ
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้
น้องจะเอาอันนี้เหรอ
ชอบอันนี้ ใช่
ไหนเอามาจากไหนอ่ะ
เอาตามมานี่
อ๋อ มาจากนี่เหรอ
มันแค่10 บาท
10 บาท แน่ใจ
ใจดิ
โอเค
10 บาท
แน่ใจ
แน่ใจว่าจะ
ใจ
ปืนเพิ่งซื้อนะ
ไม่แย่ง
ปืนเพิ่งซื้อนะเอาให้คิดดีๆ
อยากเอา
ให้คิดดีๆ เอ้ย อันนี้ตัวเลโก้อะ
ไม่เอา
ไม่เอาก็ได้เป็นปืนเนี่ย
อันปืนเนี่ย ปืนน่ะเยอะแล้ว
เอา ไม่ฉีดน้ำ
มีตาโฟกตาโฟก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ย
ต่อยเลยนี่เดี๋ยวค่อยดู
ไม่เหมือนเกม Roblox เลย
ต่อยแตกเลย
เหมือนไหมล่ะ
เหมือนนิดหนึ่ง ไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนเหรอไม่โอเคใช่ไหม อ่ะเก็บ
แม่ตามฝนมาได้หัวกันค่ะ
ที่ ต่อไปตาโฟกเลือก ต่อไปตา
เอาโฟกเลือกอันไหน
อะไรเหรอ
ไหนดูดิ
ดับเพลิง
มีนักดับเพลิง มีรถแข่ง
พุง ทานอส
ไหน
ทานอสอ่ะ
พวกจะเลือกอะไรดีอ่ะ
ฝนชอบอันนี้
ชอบมันนี้แล้วเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวปานุ้ยไปดูเอามาจากไหนปานุ้ยไปดูหน่อย
ไหนพวกดูหน่อย
ไหนครับเอามาจากไหนครับ ลืมแล้ว
ลืมเลยอ่ะ
ลืมแล้ว
ตรงไหน
พี่ก็เลือกไม่ได้เลยเยอะเกิน อ๋อน้องเอามาจากตรงนี้เหรอ
ใช่
โอเค
ฝนเอาสีทอง
โอเค
อันนี้สีชมพู
เปลี่ยนใจแล้วเหรอไม่เอานะแล้วเหรอ
โอเค
ไม่เลือกอะไรเลย
อ่ะ
มาจะใส่คืนให้เอาสีทองใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
สีทอง
แล้วอันนี้น่ะอย่าเพิ่งแกะนะ แล้วอันนี้น่ะ ตัวนี้เขาต้องใส่อะไรบ้างอะ
ไม่ได้ใส่
เล่นเป็นเหรอ
ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเล่นเป็นเหรอ
เออ
เล่นเป็นเหรอฟอร์ดเล่นอย่างอื่น
เอา
ก็
เฮ้ย
นี่
ชอบ
เล่นสนุกไหม
เล่นอันนี้ไหมนี่ พี่
โอ้โห
อันนี้เนี่ย
โอ้ยตะป
สนุก
ู
โคตรสนุก
ชอบอันนี้
เชื่อเขา
ไม่ชอบ
จะเอาไหนมา
เอาชอบก็เอาชอบก็เอา
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอา
ชอบก็เอา
โอ้
ปิงปอง
โอ้ยครั้งนี้ตามโฟกเลือก
เออโฟกเลือกสิโฟกเลือก
ยังไม่ได้เลิกเล
ยังไม่ได้ทันเลือกอะไรเลย
ย
เอาฟอร์ดชอบก็เอา
พี่เลือกก่อนโฟกเลือกก่อน
ไม่รู้จะเดินตามใครเลยเนี่ย เดี๋ยวป้านุ้ยจะได้ก่อนแล้วนะ
อุ้ยบอล
มาหน่อย ตามโฟกแล้วมาดู
ตามโฟกโอเคตามโฟก เลือกไม่ได้เลยเด็ก โอ้โห ทำยังไงก็เลือกไม่ได้ สงสัยป้านุ้ยจะเลือกก่อนแล้ว <laughs> ป้านุ้ยได้ก่อนแล้ว <laughs> ป้านุ้ยจะซื้อไข่
ฟอยากเอาดาบฟอยากเอาดาบ ฟอยนะ
ป้านุ้ยจะซื้อไข่ไประบายสี
ฟอยอยากเอาดาบ ชาชา
แน่ใจ
เอา
โอเค
เอารถอะไรดีอ่ะ
ป้านุ้ยได้แล้วนะ โฟก
น้องได้แล้วเหรอใช่ฝนเอารถอ่ะ อันนี้ไม่มี
พี่โฟกก็เลือกไม่ได้ครับ
ชิง อันนี้อะไรอ่ะ ปลาวาน
<laughs> พี่โฟกก็เลือกไม่ได้
ใช่
เฮ้ยอันนี้ไดโนเสาร์เต็มเลยอ่ะ เนี่ย
ไม่เอา
ไดโนเสาร์ แบบว่า
ชิงชิงชิง
สร้างเป็นป่าอ๋อเป็นป่าอเมซอนนะ
ชิง ใช่ แต่อเมซอน
นี่ไง นี่ไง อะไรเนี่ย Public
แบบบิการ์ตูน
Public โลโก้
โอ้โห
อ๋อโลโก้สัญญาณพวกสัญญาณไฟอะ
ว่าสัญญาไฟ
อันนี้อะอะไรอะ อันนี้อะไร สรุปป้านุ้ยได้ก่อนเพื่อนครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ป้านุ้ยได้แล้ว
ว่า
ไข่ดาว
<laughs> ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย jumper
จัมเปอร์
เฮ้ย
ชุดตำรวจเหรอ
มัน jumper ได้กี่อันเนี่ย เออ jumper ได้อันเดียวไม่เอาเดี๋ยวแย่งกัน ถ้ามีสองอันซื้อให้เลยเนี่ย
ไข่จัมเปอร์
อันอะ เฮ้ยอันนี้แป้งโดนี่นา สำหรับเด็กอายุ3 ขวบขึ้นไป
ยาห้องนึง
แต่ไม่เหมาะกับสองคนนี้นะคะ
เอา เต็มที่นอน เอาไปเล่นไม่รู้เรื่อง
แม่
พี่ได้ยัง
ว้าวว่าชอบสองอันนี้
ยัง
โอเค
ให้เราสองอันได้ไหมอ่ะ
สองอันก็ได้อะสองอัน
โอเค
อ๋อฝนไม่เอาอันนี้
ติ๊กตอก
ฝนไม่เอาอันนี้หรอก
ติ๊กชอกชิกชอก
ชิ
<laughs>
ชิกชอกชิกชอกอยู่ในชิกชอก
ชอบ ชิชอบชิ
เฮ้ยอันนี้เคยเล่นกันไหมอ่ะ
อันไงป้านุ้ย
ป้านุ้ย
อุ้ย
ป้านุ้ยให้เลือกสองอันผมก็เลือกนะ
อันเล็กได้สองอันอันใหญ่ได้หนึ่งอัน
อ๋อ
ไหนเอาอันไหน
เล็กได้สองอันเหรอ
อ่าฮะ อันเล็กได้สองอันอันใหญ่ได้หนึ่งอัน
อ้าวขออันนี้ อันนี้เล็ก
ไหนพี่โฟกเอามาจากไหน พี่โฟกเอามาจากไหน
อันนี้เหรอ
อันใหญ่กล่องนั้นเอามาจากนี้เหรอ
อันนี้
นี่เหรอ
ใช่
โอ้ย
อะไร ฟอร์ดเอาสองนี้
จริงเหรอ
ฟอร์ดเอาสองนี้
ต้องจองรถพ่วงก่อน
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี
นี่ไม่เอาอันนี้เหรอ เนี่ย ฟอร์ดไม่ชอบเหรอเนี่ย
สรุปเลือกไม่ออก
ไม่ชอบ
สรุปเลือกไม่ออก
ฟอร์ดเอาปลาฉลามเหรอ
ชอบ
โอเค โอเค
ว้า
เอาไปตั้งโชว์เหรอปลาฉลามอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันทำอะไรได้
ไม่รู้
โอ้โอ้โอ้
มัน
เออ ทำอะไรได้
ไม่สามารถทำอะไรได้หรอก
<laughs>
มันจะทำอะไรได้ด่านเนี้ย
เป็นที่ตั้งโชว์หรือเปล่าอุ้ยรถไฟอ่ะ
ที่ตั้งโชว์
หัวรถไฟ หัวรถไฟนั่นไง
ไหนหัวรถไฟ
หัวรถไฟ
ดีบุญ
สรุปแล้วว่าเด็กก็ยังไม่ได้ของเล่นนะคะ สงสัยป้านุ้ยจะได้อีกของเล่น อันนี้คืออะไร
ไม่เอาด่าก่อนเอาแต่ แม่โชว์ ก่อนเอาสองอันนี้
ไหน
นี่
ปืน
ใช่
เอ้ย ปืนเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ ลุงเบิร์ตเพิ่งซื้อให้ไปปืนนั่นก็
ยังเลือกไม่ได้เลยเนี่ย ผมยังเลือกไม่ได้เลยอ่ะ ผมไม่เอาปืนหรอกเดี๋ยวยิงใส่ตาน้อง
เอาก็ได้
ว่าจะเอาปืน เดี๋ยวนะ
ไหนดูดิรถพี่อ่ะ
เยโต้
หู
บูม
จะพังไหมเนี่ย
หนักจัง
เอาอย่างเดียว ถ้ากล่องใหญ่เอาอย่างเดียว
สองกล่องเอาสอง
เอาอะไรสอง
อันนี้ขออันนี้
น้องเอามาจากไหน
อเล็ก
เอาตามมาตามมา
อเล็กเอาสองใช่ไหม
เอ้ย ของน้องสวยจังเลยอ่ะ ไหนเอามาจากไหน เอาลืม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหรอ โอเค
มันหมด
เอ้ย สวยอ่ะ
สวย
มันคือรถอะไรนะ
นี่
อ๋อ รถยกเหรอ
ใช่
รถเคน รถเคน
ลูกเคนดูนี่ แปลงล่ะ
อุ้ยแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย โอเค
อื
โอ้ พี่โฟกอันนี้ก็เป็น พี่โฟกอันนี้มันรถแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยเนี่ย
ใช่
สนใจอะเปล่า
อเล็กสองอัน
โน
ฮะ
เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ว่าชอบมันนี้
ก็เลยบอกว่าเอาสองอันไม่ใช่เหรอ
อุ้ยมันยกของ
สองอันต้องเอากล่องเล็ก
อเล็กมากๆ
อันเล็กก็คืออันนี้ได้สองอันเลือกเอา กับอันใหญ่ได้หนึ่งอัน
โอเคโอเค
ต้องเลือกเอา ไม่ให้หมดนะคุณ
อันใหญ่หนึ่งอันสองอัน
ฟอร์ดเอาอันนี้
อันนี้หนึ่งอัน อันนี้ก็สองอันเหรอ
โน
ฟอร์ดเอา
คน
สองอันนี้
ละหนึ่งอันเหรอ
จริงๆให้คนละหนึ่งชิ้น ให้คนละหนึ่งชิ้นถ้า
อันนี้หนึ่ง
สองได้ไหมสองได้ไหมสองได้
เลือกกล่องใหญ่
กล่อง
ไหม
ถ้าเลือกกล่องใหญ่ได้หนึ่งชิ้นถ้าเลือกกล่องเล็กได้สองชิ้น
ใหญ่ สอง
เออ
ต้อง
เออ
อันนี้
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
สองอันนี้ อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กเหรอ
จะเลือกเอาจะเอารถใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันเท่ากันไหมอ่ะ
โอเคโอเค
ฟอร์ดขอสองอันนี้
อัน นี้ของฟอร์ดผ่านแล้วของพี่โฟกเอออะมาผ่านก็ผ่านไปสองคนละสองก็คนละสองไป
ยัง
ป่ะ
ยังอะไรพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
อืม
หุย แรงเลยเหรอ
ไม่พัง
ไม่พังด้วย เหมือนรถ
อุ้ยฟอร์ดเป็นตำรวจ
มัน รถบิ๊กบิ๊กเลย
<laughs> รถอะไรอะ
เหมือนรถอันนั้นเลย โอ้ย
โอเคยัง
โอ้มา
อุ้ยอุ้ย
โอเคยัง
ยกล้อมา
โอเคยังไหนดูหน่อย
เดียวไม่โอเคเลย
พี่โฟกป้านุ้ยว่าเปลี่ยนเอาอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนอันนี้ออกแล้วพี่โฟกเอารถน่ะ
ฟอร์ดเอาสองนี้
เนี่ย
ก็ได้
ถูเนถูถูเนถู
เดี๋ยวโฟกชอบอันนี้มากกว่า
เหรอเออโอเค
มาได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยว
ป้านุ้ยมาเห็นรถสปอร์ต
มัน
ไม่อยู่กับน้อง
เหรอโอเค
ขอเล่นไป
ตัวนี้รถสปอร์ต
เฮ้ยอันนี้ชื่อโบ๊ทหรือเปล่า ไม่ใช่
รถไฟ
รถไฟ เหรอ ไหนน้องได้สองอย่างพี่ก็ได้สองอย่าง
ใช่
โอเคเลือกได้แล้วต่อไปจ่ายตังค์กลับบ้านกันค่ะไหนดูมาดูหน่อย มาโชว์
หก
เอามาโชว์หน่อยฟอร์ด
ห้า
น้องลุกขึ้นมาเร็ว ยืนข้างพี่โฟก โชว์หน่อย โอเค very good ชอบแล้วใช่ไหมโอเค
ชอบแล้ว